สวัสดีครับอยู่กับ TGG วันนี้อยู่กับปืนเจลไฟฟ้าที่โมเดลตามหนึ่งในปืนที่มีเอกลักษณ์มากที่สุดในโลกนะครับผม Steyr AUG จากค่าย LeHui ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวตัว Steyr AUG ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นปืนเจลไฟฟ้านะครับผมจากค่าย LeHui นะครับ LeHui ก็เป็นค่ายเดียวกับที่ทำ MP9 นะครับผมที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะจริงๆของ LeHui เนี่ยมีอีกหลายตัวนะเดี๋ยวทยอยมาให้ดูนะครับผม ตัวนี้นะครับผม AUG นะครับผมต้องขอแสดงความเสียใจกับเขาก่อนอย่างแรกนะครับเพราะว่าตัวนี้เลิกผลิตไปแล้วนะครับผมเลิกผลิตไปแล้วเนื่องจากปัญหาของการออกแบบนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวผมก็รีวิวมาให้ดูนั่นแหละเผื่อใครยังพอหาได้นะครับยังมีสต็อกเหลือหรือตามร้านอื่นๆหรืออะไรเงี้ยนะก็เผื่อใครอยากรู้ข้อมูลนะครับก็เดี๋ยวผมรีวิวมาให้นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดในอนาคตนะสมมุติว่าเขาแก้ปัญหาการออกแบบของเขาเนี่ยดีไซน์ภายในอะไรเงี้ยแล้วเขากลับมาจำหน่ายใหม่ก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตข่าวกันนะครับแต่ตอนนี้ AUG ตัวนี้นะครับ LeHui นะครับเลิกผลิตแล้วนะครับผมสำหรับใครที่หามาได้นะครับยังมีอยู่หรือว่ามีตัวแทนจำหน่ายที่ยังพอมีสต็อกอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูกันนะครับก็เป็นข้อมูลกันไว้นะครับผม เริ่มเลยนะครับผมสำหรับ AUG นะครับก็เป็นปืนเจลไฟฟ้าเนาะเป็นปืนเจลไฟฟ้าทั่วเป็นปืนเจลไฟฟ้านะครับปกตินะครับผมก็วัสดุส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นไนลอนนะครับเป็นไนลอนทั้ง body เลยนะครับผมหาโลหะภายนอกไม่ค่อยได้เลยนะครับส่วนใหญ่เป็นไนลอนหมดนะครับผมของ LeHui เขาก็ทำไนลอนเยอะอยู่แล้วนะส่วนใหญ่เขาก็เป็น body ไนลอนนั่นแหละเขายังไม่ค่อยไปถึงโลหะเท่าไหร่นะครับซึ่งแต่จริงๆตัวนี้มันแอบหนักมากมันแอบหนักอยู่นะผมว่าข้างหลังเนี่ยมันน่าจะต้องมีถ่วงน้ำหนักหรืออะไรสักอย่างคือมันหนัก มันมีความหนักที่ว่าเกินความเป็นไนลอนอยู่นะครับข้างในอาจจะเป็นโลหะเยอะผมไม่แน่ใจผมยังไม่ได้แกะดูนะครับผม เดี๋ยวเริ่มจากปากกระบอกปืนก่อนเลยนะครับปากกระบอกปืนเนี่ยเราได้เห็นมาเป็นสีส้มนะครับผมซึ่งตัวนี้เขาก็ให้สีส้มมานั่นแหละนะครับผมตัวนี้เป็นเกลียวนะสามารถถอดได้แต่นะครับผม แต่อะไรดลใจก็ไม่รู้นะครับผมมันเป็นเกลียว14ตามเข็มนะครับ14ตามเข็มนะก็ต้องไปแปลงก่อนนะครับเป็นทวนเข็มนะถ้าอยากจะใส่ทรงอื่นเป็นตามเข็มนะก็น่าเสียดายนะครับผมโอเคแต่ว่าตัวปากกระบอกปืนเนี่ยแต่ว่าตัวปลอกลดแสงเนี่ยก็เป็นสไตล์ AUG นะมันก็เท่ดีนะครับผม ท่อนอกนะครับท่อนอกก็เป็นไนลอนนะครับไม่มีฟังก์ชันอะไรนะครับยื่นออกมาต่อไปจนถึงตัว grip มือด้านหน้าเลยนะครับตัว grip มือด้านหน้าเนี่ย ก็เป็นเอกลักษณ์ของ AUG นะครับเนื่องจาก AUG เขาก็จะมี grip ที่แบบว่า ติดมาให้แล้วแบบนี้นะก็จะเป็น grip มาตรฐานของ AUG นะครับผมซึ่ง grip ตัวนี้สามารถพับขึ้นลงได้นะครับโดยการดึงลงมาข้างล่างนะครับดึงออกจากตัวปืนนะครับพับขึ้นนะครับผมเก็บนะครับผม ถือแบบนี้ได้นะหรือว่าพับลงนะครับผม พับลงนะถือแบบนี้ได้แล้วแต่ใครถนัดนะครับผมก็มันเป็นเอกลักษณ์ของ AUG นะแบบนี้นะครับผมก็เท่ดีนะครับผม ข้างบนนะครับไล่เข้ามาข้างในไล่เข้ามานิดนึงนะครับเจอจุดห้อยสลิงนะครับจุดห้อยสลิงจุดนี้นะครับผม ก็จุดห้อยสลิงเนี่ยเป็นโลหะนะครับผมตัวทั้งตัวก้านทั้งตัวห่วงเลยเป็นโลหะนะซึ่งตัวนี้ก็แข็งแรงดีนะครับผมไม่หลุดแน่นอนสามารถห้อยสลิงแบบว่าจริงๆจังๆได้เลยนะครับผมตัวนี้ดีมากเลยนะให้มานะครับก็ดีนะครับต่อไปนะครับเป็นคันลังนะครับผมคันลังสไตล์ AUG อีกแล้วนะครับผมซึ่งเอกลักษณ์ของคันลังสไตล์ AUG เนี่ยมันก็คือเราสามารถดึงมานะครับสุดเลยแล้วพับขึ้นไปได้ พับขึ้นไปได้นะครับผมแล้วเวลาเรา สมมุติว่าเราทำท่าการ reload เนี่ยเปลี่ยน magazine เนี่ยเราสามารถ ตบคันลังเพื่อเป็นการเขาเรียกว่า slap นะครับเป็นการ slap คันลังให้มันดีดกลับไปได้แบบนี้ อย่างนี้นะครับผมมันก็เท่ดีนะครับผมมีไม่กี่ปืนที่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับผมซึ่ง AUG เป็นหนึ่งในนั้นและเขาออกแบบมาให้ทำได้นะครับซึ่งจริงๆดีมากๆเลยนะผมชอบมากเลยมันเท่ดีนะครับผม มันไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะมันก็คือเหมือนกับการดึงคันลังธรรมดานั่นแหละแต่ว่ามันเท่ดีไงนะคือปืนที่ทำได้มันมีไม่เยอะนะจริงๆมันก็มี MP5 ซึ่ง MP5 ตัวเนี้ยมันเป็นเกรดของเล่นนะมันก็ทำไม่ได้นะครับผมแต่ตัวเนี้ยเป็นเกรดปืนเจลไฟฟ้าระดับสูงหน่อยนะครับเขาก็ออกแบบมาให้ทำได้นะครับก็ดีมากๆเลยนะครับโอเคต่อไปเป็นรางข้างบนนะครับผมรางข้างบนเนี่ยจริงๆAUG บางรุ่นบางโมเดลอ่ะผมไม่แน่ใจว่า A เท่าไหร่มันก็จะมีกล้องที่แบบติดมาให้อยู่แล้วถูกไหมแต่ตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น A3 หรือเปล่านะผิดขออภัยด้วยนะครับผมแก้ให้ผมด้วยในคอมเมนต์นะ มันก็จะเป็นแบบไม่มีกล้องนะครับผมเป็นรางแทนนะแล้วก็ติด dot ติดอะไรตามใจเลยยาวมากนะครับจริงๆยาวมากนะติด scope จริงๆได้เลยนะครับ scope snipe ได้เลยถ้าใครอยากเล่น snipe ก็นะ <laughs> ด้วยความที่ AUG นะครับเป็นสไตล์ bullpup นะครับ bullpup ก็คือการที่มี magazine อยู่ด้านหลังไกนั่นเองนะครับผมปกติปืนธรรมดาไกมันไอ้ magazine มันจะอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเราจะต้องถอดแม็กตรงนี้นะครับผมใส่แม็กตรงนี้ข้างหน้านะครับ bullpup นะครับแม็กเขาจะอยู่หลังไกนะครับผมพอแม็กอยู่หลังไกเนี่ย เราก็จะได้ประโยชน์จากการที่ท่อสามารถยื่นเพิ่มมาถึงหลังแม็กได้เลยนะครับผมทำให้เราเพิ่มประสิทธิภาพได้ซึ่งจริงๆตัวเนี้ยจากดีไซน์เนี่ยมัน bullpup จริงไหมก็ กึ่งๆแล้วกันนะครับเพราะว่าตัว T เนี่ยอยู่แถวๆนี้ นะครับผมตัว T อยู่แถวๆนี้ซึ่งมันก็ feed ขึ้นมานิดนึงนะครับผมก็ไม่ได้ bullpup ขนาดนั้นนะฮะแต่ก็ถามว่า bullpup ไปก็ bullpup นิดนึงนะมันหลังไกลนิดนึงนะครับมันอยู่หลังประมาณจุดเชื่อมต่อของ upper กับ lower receiver ตรงนี้นะครับข้อต่อตรงนี้ มันจะเป็นตัว T รองรับอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ถือว่าก็ดีนะถือว่าท่อเนี่ยยาวประมาณนี้เลยนะครับท่อยาวประมาณตรงนี้นะซึ่งก็ถือว่ายาวแล้วนะครับผมถือว่ายาวเป็นปืนไรเฟิลที่ดีนะครับท่อยาวดีนะโอเค ส่วนมาถึงตัวโก่งไกนะครับผมแล้วก็ตัวไกปืนนะตัวนี้ก็มีเอกลักษณ์ของเขานะครับผมตัวโก่งไกเนี่ยก็จะล้อมข้อมือแบบนี้เลยนะครับจับเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นวงครอบมือพอดีแบบนี้นะครับผม ซึ่ง ตัวเนี้ย ไกปืนนะครับก็จะเป็นไกสวิตช์ธรรมดานะครับเรากดเข้าไปแบบนี้นะครับผมเรากดเข้าไปแบบนี้ตัวไกมันก็จะเลื่อนลงมาอย่างนี้อันนี้จะคล้ายๆ P90 นะถ้าใครเคยเห็น P90 มันก็จะมีความคล้ายคลึงกันนิดนึงนะครับผม ส่วนปุ่มปรับโหมดนะครับของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่บริเวณ นิ้วโป้งอ่ะเวลาเราอยู่ที่ไกลเนี่ยมันจะอยู่ที่นิ้วโป้งเราตรงนี้นะครับมันจะเป็นปุ่มตรงนี้ซึ่งปุ่มตรงนี้สามารถกดได้จาก2ฝั่งเลยนะกดได้อย่างนี้เลยนะครับผม ซึ่งมันมีหลาย step มากนะครับผม เริ่มเลย step แรกนะครับผมถ้าเราจับปืนมือขวานะผมจับปืนมือขวานะครับผมถ้าเรากดจากฝั่งนิ้วโป้งเนี่ยกดเข้าไปสุดเลย กดเข้าไปสุดเลยนะครับตัวเนี้ยเป็นห้ามไกนะครับเป็น safety เราจะกดไกไม่ได้เห็นไหม กดไกไม่ได้เลยนะครับกดไกไม่ได้เลยนะครับผมถ้ากดมาจากทางขวานะครับ1 step นะครับผมกดมา1แกล็กนะครับ1แกล็กนี้จะเป็น semi นะครับผม จะเป็น semi แบบนี้ โอเคถ้ากดมาอีก1 step นะครับผมมาอีก1อีก1แกล็กนะครับผมก็จะเป็นโหมด burst 3นัดนะครับผม อย่างนี้ครับ กดไกลทีนึงมันก็จะไป3นัดครับถ้ากดมาอีก1 step มันก็จะเป็น full auto แล้ว โอเคนะครับผมก็มี4โหมดนะครับผมมี Safety Semi นะครับผม Burst 3นัดแล้วก็ Full Auto นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าครบถ้วนดีนะครับผมถัดมาในส่วนของ body นะครับก็จะเป็นชิ้นเดียวกันไปจนถึงพันท้ายเลยนะครับผมไอ้สลักสีส้มตรงเนี้ยมันสามารถถอดได้นะเพื่อเวลาเราดึงตรงเนี้ยเราจะสามารถแยกส่วน body บนล่างออกมาได้นะครับผมเพื่อทำการบำรุงซ่อมแซมหรือว่าพกพาอะไรก็ว่าไปนะครับผมต่อไปนะครับเป็นส่วนของบ่อแม็กนะครับซึ่งบ่อแม็กเนี่ยก็อย่างที่บอกมันอยู่หลังไกเนาะมันเป็น bullpup นะครับผมก็แม็กสไตล์ AUG นะครับเป็นแม็กเวเฟอร์สไตล์ AUG จริงๆมันใช้ caliber เดียวกับ M4 แหละแต่ว่า ด้วยความที่บ่อแม็กมันเป็นระบบพิเศษนิดนึงของ AUG นะครับมันจะใช้แม็กร่วมกับ M4 อื่นไม่ได้นะครับผมมันจะต้องใช้แม็ก AUG เท่านั้นนะครับผมซึ่งปุ่มปลดแม็กนะครับอยู่ข้างหลัง นะครับผมอยู่ข้างหลังตรงนี้เลยนะครับไม่ใช่อยู่ตรงข้างๆปืนนะอยู่ข้างหลังเลยซึ่งเวลาเราจะปลดแม็กเนี่ยเราต้องจับแม็กไว้นะครับเอานิ้วโป้งเนี่ยกดปุ่มด้านหลังตรงนี้ขึ้นไปนะกดขึ้นไปแล้วก็ดึงแม็กออกมาอย่างนี้นะครับผม ตัวแม็กเขาเนี่ยมันจะตัดๆหน่อยนะมันจะตัดๆเป็นแล้วก็มีจะงอยไว้ล็อกนะครับผมเพราะว่าดูเนี่ยล็อกข้างหลังใช่ไหมมันก็จะต้องล็อกกับจะงอยตัวนี้นะครับล็อกกับจะงอยตัวนี้นะตัวแม็กก็เป็นแม็ก ไนลอนธรรมดานะครับผมก็เป็นแม็กไฟฟ้าปั่นไฟฟ้าทั่วไปนะครับผมก็จะเป็น contact ด้านบนนะครับผมเปิดฝาตรง contact ได้เลยนะครับใส่เจลตรงนี้เลยนะครับผมปิดฝานะครับผมท่อ feed อยู่ด้านหน้านะครับก็เป็นแม็กมาตรฐานทั่วไปนะครับผมเวลาใส่ก็ต้องใส่เข้าไปตรงๆนะครับใส่เข้าไปตรงๆเลยนะแล้วก็อาจจะต้องโยกนิดนึงแล้วก็ ล็อกเข้าไปให้มันเข้าที่แบบนี้นะมันจะล็อกแน่นเลยนะครับตัวนี้แน่นแบบไม่มีโครงเคงเลย นะครับผมตัวนี้ล็อกดีมากเลยนะล็อกแน่นมากเลยผมชอบนะครับผมโอเค ตัวพันท้ายนะครับผมจริงๆอ่ะ มันจะมีช่องเนี้ยนะครับผม เขาจะให้ ไอ้ที่ห้อยสลิงมาอีกอันนึงเราสามารถเสียบเข้าไปตรงนี้ได้นะมันต้องล็อกข้างในนะครับโดยการเปิดพันท้ายออกนะครับผมแต่ผมทำตัวล็อกหาย ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนที่ผมเล่นอยู่ผมทำตัวล็อกมันหลุดนะครับ มันก็เลยล็อกไม่ได้นะ มันก็เลยหลุดมาอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ถ้าล็อกแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาคล้ายๆข้างหน้านี่แหละนะมันก็จะอยู่ได้นะครับ เป็นโลหะเหมือนกันนะครับผมถ้าใคร ไม่ถ้าใครมีไม่ได้ทำหายก็เก็บไว้ก็ใช้ได้นะครับผมมันก็เป็นสลิงที่ดีตัวหนึ่งนะครับผม พันท้ายตัวนี้นะครับเป็นยางเลยนะประทับบ่านี่ดีมากๆเลยนะครับผมชอบมากเลยเป็นยางนะวิธีซึ่งข้างหลังเนี่ยเป็น ที่เก็บแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมเราต้องเปิดช่องแบตเตอรี่ออกโดยการเปิดตัวยางออกมาเลยนะครับ ใช้นิ้วแงะได้เลยนะ เลอะใช้นิ้วแงะได้เลยนะครับยิงแงะแงะออกมาจะเจอแบบ สายนะครับผมเสียบแบตเตอรี่ซึ่งผมเสียบไว้แล้วนะเป็น SM ปลั๊กดำนะครับ2ขั้วปกตินะครับผมตัวนี้ที่วางแบตค่อนข้างมีความใหญ่พอสมควรนะอันนี้ 7.4 โวลต์นะครับที่เหลือเฟือเลยนะก็สามารถ ขยับได้อีกเยอะเลยนะครับผมก็ใครมีแบต 11 โวลต์นะผมว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ใช้ได้สบายๆนะครับผม ใช้ได้สบายๆนะครับผมใส่แบตเข้าไปนะครับ ปิดนะครับผมก็ปิดนะครับ เวลาปิดใส่จากด้านบนก่อนนะครับผมล็อกด้านบนแล้วก็รีดลงมานะครับ กดด้านล่างให้มันเข้าอย่างนี้ โอเค เสร็จแล้วนะครับผมอีกลูกเล่นหนึ่งของตัว AUG ตัวนี้ก็คือมีระบบปั่นแม็กด้วยนะครับผมก็คือคันลังที่ผมบอกไปถ้าดึงคันลังเนี่ยดึงมาสุดเนี่ย มันจะปั่นแม็กนะครับผมมันก็จะเป็นปั่นแม็กไฟฟ้านะครับผมซึ่งมันก็เท่มากเลยนะ สมมุติว่าเราดึงค้างไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วเราก็ปรับอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็ปั่นแม็กพอดีนะครับเวลาเรา reload เนี่ยเราก็ เล่นได้เลยนะครับผมเท่เลยทีเดียวเชียวนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดภายนอกของ Steyr AUG นะครับผมเดี๋ยวต่อไปดูสาธิตการยิงกันครับ โอเคครับ หลังจากที่ไปยิงตัว AUG มานะครับผมก็ได้ประสิทธิภาพอยู่ที่ประมาณ 200 FPS นะครับ 200 ต้นๆนะครับ2หลัก200 หลักหน่วยอย่างเงี้ย จริงซึ่งจริงๆมันก็เป็นความแรงที่ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ200 อัพเนี่ยถือว่า ใช้เล่นในสนามได้เลยนะแต่อาจจะต้องแต่ง hop up เพิ่มนิดนึงเพราะว่าปืนเจลเนี่ยถ้าไม่มี hop up อ่ะมันยิงไม่ค่อยไกลนะครับมันโค้งลงแบบว่าโค้งไวมากตกไวมากฉะนั้นเราอาจจะต้องมี hop up นิดนึงนะถ้าใครสนใจเอาไปเล่นสนามนะครับผมแล้วก็สำหรับAUG นะครับอันนี้โน้ตไว้นะเพราะว่าของถ้าใครมีเนี่ยบางคนของบางคนอาจจะยิงไม่ถึง200นะครับเนื่องมาจากปัญหาการออกแบบที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนั่นแหละเพราะว่ามันมีปัญหาช่วงตัว T-piece นะครับผมตัว3ทางเนี่ยแล้วก็ตัวที่ยึดกับตัวที่แบบ3ทางมันนั่งอยู่หน้า nozzle คือถ้ามันคือบางตัวเนี่ยการออกแบบบางตัวเนี่ยเขาออกแบบมาแล้วเขาผลิตเนี่ย3ทางอ่ะมันไม่ติดกับ nozzle นะครับผมมันทำให้มีช่องว่างอากาศนิดนึงมันจะทำให้ยิงน้อยยิงเบาลงเยอะมากนะครับก็ต้องรื้อมาแก้นะครับผมของผมเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะที่เป็นตัวที่ผลิตออกมาไม่ผิดพลาดนะครับผมก็จริงๆก็มีคลิปฝรั่งเขาแก้ปัญหาตัวนี้กันเยอะนะครับใน YouTube ก็ถ้าใครมีนะใครมีปัญหานะก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันเดี๋ยวผมหาลิงก์มาแปะให้เป็นลิงก์ที่ผมดูเองนั่นแหละเวลาแก้ AUG เพราะตอนผมซื้อมาผมก็กังวลไงว่าผมเป็นเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ก็โชคดีไม่เป็นนะครับยิงที่200คือถ้ายิง200 up เนี่ยถือว่าปกตินะครับผมคลิปที่ตัว AUG ที่มันมีปัญหาเนี่ยมันยิงประมาณแบบ100ต้นๆเลยนะครับผม110 120เลยนะอันนั้นคือน่าเกลียดเลยนะครับผมแสดงว่ามันมีปัญหาแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผมใครมีใครอะไรลองสอบถามกันดูนะครับผมก็จริงๆผมก็ไม่ได้ช่ำชองตัวนี้มาก นะแต่ก็เดี๋ยวช่วยเท่าที่ช่วยได้แล้วกันนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมรับมาจากร้านที่เขาเลิกทำไปแล้วนะครับผมและไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับผมโรงงานเลิกผลิตตัวนี้เรียบร้อยนะครับผมเนื่องจากปัญหาการออกแบบที่ผมได้กล่าวไว้นะอนาคตถ้าเขากลับมาผลิตใหม่นะครับออกแบบมาใหม่หรืออะไรอัปเกรดมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมมาอัปเดตกันอีกทีนะครับผมเดี๋ยวตามข่าวให้นะสำหรับใครที่สนใจ AUG นะครับผมถ้าของ LeHui อาจจะหายากนิดนึงแต่จริงๆก็มีอีกแบรนด์หนึ่งที่เขาทำ AUG เหมือนกันซึ่งตัวนั้นเป็นระบบเป็นตัว High End เลยนะครับโลหะแบบเยอะมากจัดๆซึ่งมันจะแพงมากเลยนะครับแล้วผมยังหาไม่ได้นะครับผมหาได้ผมไม่รู้ผมจะซื้อไหวหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าตัวนั้นน่าจะเป็นหมื่นอัพเลยนะครับผม สำหรับ AUG นะครับราคาตอนจัดจำหน่ายเนี่ยนะอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทนะครับผม 3,500 บาทไม่ถึง 4,000 นะผมซื้อมาตัวนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครเจอราคาสูงกว่านี้นะครับผมก็ แล้วแต่วิจารณญาณแล้วกันเพราะว่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัว limited แล้ว1ชิ้นนะครับมันเลิกผลิตไปแล้วนะ แต่ผมก็พูดราคา base ไว้ให้แล้วกันนะครับที่ 3,500 บาทนะครับผมใครเจอใครอะไรร้านที่ยังมีอยู่เนี่ยก็ สอบถามมาได้นะครับแนะนำกันมาด้วยนะครับเผื่อใครอยากได้นะครับตัวนี้หายากจริงๆนะครับผมหายากแล้วนะครับผมก็จบไปแล้วนะสำหรับรีวิวคลิปนี้นะครับผมกดถูกใจหากคุณถูกใจนะครับผมแล้วกด Subscribe แล้วก็เปิดกระดิ่งไว้เพื่อติดตาม TGG ในการรีวิวปืนของเล่นอื่นๆในครั้งต่อไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับผมเราเพิ่งผ่าน 1,000 ซับมาเองนะครับผมอยากจะขอบคุณทุกๆคนวันนี้นะครับผมที่ติดตามกันมาตลอดตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวยังมีปืนอื่นๆมาให้รีวิวกันอีกเพียบมากมายนะครับผมไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับยังไงฝากติดตามด้วยขอบคุณมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ